สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงเย็นนะคะ ตามสัญญาค่ะ ที่บอกว่ารุ้งจะมาขยายภาพให้คุณเห็นภาพการทำงานของ ห้า กระบวนการในการใช้กฎแรงดึงดูดได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คงมีหลายคนแล้วนะคะ ที่มี list คู่ชีวิตเนี่ยไว้อยู่ในมือตัวเองแล้ว ก็มีหลายคนนะคะที่ส่ง list คู่ชีวิตของคุณเนี่ยมาให้รุ้งดูใน inbox ด้วยนะคะ ก็เขียนได้ละเอียดเลยดีทีเดียวนะคะ สำหรับการทำงานของ ห้า ขั้นตอนการใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดคู่ชีวิตที่คุณได้สร้างไว้แล้วนะคะ รุ้งอยากจะมาอธิบายเปรียบเทียบให้คุณได้เห็นภาพการทำงานของ ห้า กระบวนการนี้ผ่าน เรื่องราวแบบนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้นะคะ คุณเดินเข้าไปที่ร้านอาหารที่คุณชอบกิน คุณชอบกินอะไรกันบ้างคะ รุ้งชอบกินฟูจิเนาะ พูดกินแล้วกันนะคะ เป็นกันเองไม่ต้องพูดว่าทานหรอกเนาะ กินแล้วกันเนาะ <laughs> รุ้งชอบกินฟูจิใช่ไหมคะ สมมติว่ารุ้งก็เดินเข้าไปที่ร้านฟูจิอะค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ เสร็จแล้วรุ้งก็เข้าไปนั่งอะค่ะ เลือกโต๊ะที่เราชอบแล้วเราก็เข้าไปนั่ง รุ้งเข้าไปนั่ง แล้วรุ้งก็นั่งอยู่เฉยๆแบบนั้นอะอยู่สักประมาณสิบนาที ยี่สิบนาที นั่งเฉยๆเลยนะคะ แล้วลุงก็ดูนาฬิกา เอ๊ะนี่ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะ เอ๊ะนี่ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะ เอ๊ะนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทำไมพนักงานยังไม่เอาอาหารมาเสิร์ฟลุงอีกเนี่ย <laughs> คุณว่าลุงตลกไหมคะ ในเมื่อลุงเข้าไปนั่งในร้านอาหาร แล้วลุงไม่ได้เรียกพนักงาน ไม่ได้ออเดอร์ว่าลุงอยากกินเมนูอะไร เสร็จแล้วอยู่ดีลุงก็นั่งจับเวลาดูว่าเมื่อไหร่อาหารจะมาเสิร์ฟอยู่ตรงหน้ารุ้ง มันตลกไหมคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ โลกใบนี้นะคะ เป็นเหมือนเมนู ขนาดใหญ่ เป็นเหมือนแคตตาล็อกขนาดใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จ อาชีพการงานหน้าที่เงินทอง ความรักอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ในโลกใบนี้ เป็นเหมือนเมนูหรือเป็นเหมือนแคตตาล็อกเล่มใหญ่อะค่ะ ที่คุณมีหน้าที่เปิด แล้วดูว่าตัวเองอะค่ะ ชอบอะไรในเมนูนั้น ชอบหน้าไหน ชอบอะไร แล้วคุณก็มีหน้าที่เรียกพนักงานนะคะ ให้มาหาคุณ แล้วคุณก็ออเดอร์รายการที่คุณชอบอะค่ะ ให้เขามารับออเดอร์ไป คุณพอนึกภาพออกไหมคะ ถ้าคุณไม่ออเดอร์ คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณสั่ง แต่ถ้าคุณเรียกพนักงานมาแล้วบอกว่าคุณอยากกินปลาแซลมอนย่าง อีกไม่เกินสักประมาณ สิบห้า นาที พนักงานก็จะเอาแซลมอนย่างมาเสิร์ฟอยู่ตรงหน้าคุณ นี่แหละค่ะ คือการทำงานของการ create คุณเปิดเมนูดู ดูซิว่าอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ คุณชอบเมนูไหน คุณสั่งเมนูนั้น สั่งออกไปกับพนักงาน เหมือนที่คุณออกคำสั่ง บอกออกไป ให้โลกใบนี้รู้ว่าคุณต้องการคนแบบไหน สั่งหรือบอกออกไปในรูปของคลื่นความคิดคลื่นความถี่ที่คุณต้องการ สมมุติว่าคุณปรารถนาต้องการคนที่เป็นผู้นำแล้วก็คนที่ใจเย็น ถ้าคุณปรารถนาคนแบบนี้ คุณต้องมีคลื่นความถี่แบบเดียวกันกับเขาใช่ไหมคะ นั่นแหละ คือกุญแจสำคัญเลย ถ้าวันนี้คุณอยากได้คนที่ใจเย็น คุณจะอารมณ์ร้อนได้ไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้วีน อารมณ์ร้อน คุณคิดว่าคุณจะดึงดูดคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ใจเย็นมาหาคุณได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันอยู่กันคนละเลนส์ความถี่มันอยู่กันคนละคลื่นความถี่มันจูนไม่ติดกันค่ะ อีกคนนึงใจร้อนมากเลย โอ้โห แบบเดือดเลยร้อยองศา อีกคนนึงเป็นคนอารมณ์เย็นนะคะ อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศา ห่างกันแบบนี้คุณคิดว่ามันจะจูนกันติดจะมาเจอกันได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณปรารถนาต้องการคนแบบไหน ให้คุณทำตัวอยู่ในคลื่นอยู่ในเลนส์เดียวกับเขาแล้วส่งความถี่ออกไปยังโลกจักรวาลนี้นี่ก็คือการออเดอร์ที่แบบชัดเจนเลยนะคะ อย่างถ้าสมมติคุณบอกว่า คุณอยากได้ คนที่มีรูปร่างซิกแพคเป็นนักกีฬาหุ่นดีนะคะ แต่วันนี้คุณจะปล่อยตัวคุณเองอะให้แบบน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลไหมก็คงไม่ใช่ไหมคะ วันนี้ถ้าคุณปรารถนาผู้ชายที่แบบหุ่นดีรูปร่างดี คุณเองอะค่ะก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นด้วย การที่คุณปรารถนาต้องการคนแบบไหน แล้วคุณมันมันทำให้คุณนะคะยิ่งยิ่งดูแลตัวเอง ยิ่งทำให้คุณดีขึ้นทุกวัน แรงปรารถนาแรงความต้องการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันทำให้เราอะค่ะเป็น best version ขึ้นไปอีก best version of yourself ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นจากที่เราดีอยู่แล้ว เราก็ยิ่งอยากดีขึ้นอีกเพราะเราปรารถนาที่เราต้องการที่จะส่งคลื่นไปจูนคนที่เขาดี คนที่มีโปรไฟล์ดีๆ เราก็เลยต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดี แบบนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคหนึ่งเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อคุณบอกแล้วคุณ create สร้างอยากได้เมนูอะไร order เสร็จแล้วก็ believe believe หรือว่าความเชื่อเนี่ย คุณไปนั่งในร้านอาหาร แล้วคุณออเดอร์เมนูไป คุณคุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานเขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้คุณ เชื่ออยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณไปนั่งร้านอาหารร้านไหน พนักงานเขาก็เอาออเดอร์มาเสิร์ฟตามที่คุณสั่งอยู่แล้วอะคุณเคยต้องมานั่งกังวลไหมว่าเฮ้ยเนี่ย สั่งปลาแซลมอนย่างไปอะเดี๋ยวพนักงานจะเอามาให้ไหมอะเฮ้ยเขาจะเอามาเสิร์ฟไหมอะฉันฉันฉันบอกไปแล้วว่าฉันจะเอาปลาแซลมอนย่างเขาจะเอามาเสิร์ฟไหมอะคุณต้องมานั่งกังวลแบบนี้ไหมคะ ไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะ เพราะคุณเชื่ออยู่แล้ว ว่าระบบการทำงานของร้านอาหารน่ะพอคุณสั่งเมนูไป เดี๋ยวพนักงานเขาก็ต้องเอามาเสิร์ฟ คุณอาจจะรอสักแค่ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที แต่เดี๋ยวเขาก็เอามาเสิร์ฟ หรือว่าถ้าเขาลืมจดออเดอร์นั้นไป คุณตามเขานิดนึง แล้วบอกให้เขาเร่งให้เขาทำมาเร็วๆหน่อย เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมาเสิร์ฟอยู่หน้าคุณอยู่ดีใช่ไหมคะเมนูนั้น เหมือนกันเลยนะคะ คุณต้องเชื่อค่ะ ว่าคนที่คุณปรารถนาต้องการแล้วคุณได้ออเดอร์จักรวาลไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาอยู่ตรงปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณ แล้ว คุณก็เตรียมรอรับไงคะ รอรับด้วยการที่ลุงบอกไง คุณก็ต้องออกไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คน แล้วก็เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสตัวเองให้ได้ศึกษานิสัยใจคอของคนคนนั้น แต่คราวนี้นะคะในเมื่อคุณมี list อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไร คุณจะไม่เปิดโอกาสหรือจะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ใช่ ตามที่ list ที่คุณ list ไว้เข้ามา มันเสียเวลาค่ะ มันเสียเวลาที่คุณจะไปเจอคนที่ใช่ คนที่คุณปรารถนา แล้ว มันคลิกกันเลย ระหว่างทางคุณไม่ต้องเสียเวลา waste time นะคะไปกับคนที่ไม่ใช่แบบที่คุณ list ไว้ เพราะวันนี้คุณคุณมี list แบบชัดเจนแล้วนะคะ คุณก็ receive นะคะ รับเมนูนั้นมาจากที่พนักงานเอามาเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย detachment อย่างที่รุ้งบอกอ่ะ คุณมั่นใจแล้วคุณก็ปล่อยวางใช่ไหมคะว่า ยังไงเดี๋ยวอาหาร ปลาแซลมอนย่างต้องมาเสิร์ฟอยู่ตรงหน้าคุณภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องเครียด คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องไปเร่งเร้า ไม่ต้องไป บทขยี้พนักงานว่าเฮ้ยปลาแซลมอนย่าง ไม่ต้องใช่ไหมคะพอคุณสั่งไปแล้วคุณก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมาเสิร์ฟอยู่ตรงหน้าคุณ ความรักก็เช่นกันนะคะ คุณก็คือ detachment คุณก็คือ detach มันไปเลย สิ่งไหนที่คุณปรารถนาต้องการแล้วคุณสั่งจักรวาลไปแล้ว ให้คุณไว้วางใจ เชื่อมั่นศรัทธา ว่าจักรวาลเขาจะส่งคนคนนั้นมาให้คุณอย่างแน่นอน ก็โลกใบนี้เขาทำงานด้วยการส่งคลื่นความถี่คลื่นความต้องการออกไปยังโลกใบนี้ เพื่อที่จะไปดึงดูดหรือไปจูน คนที่มีคลื่นความคลิกคลื่นความถี่เดียวกันส่งมาให้คุณอยู่ดี คุณรู้แล้ว ดังนั้นคุณไม่ต้องมีความกังวลใจใด ๆนะคะ ว่าคนคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ คุณทำใจให้สบาย คุณส่งคลื่นความสุขออกไปจากตัวคุณนะคะ คุณส่งออร่าของความสุขสนุกสนาน คุณส่งออร่าของความมีชีวิตชีวา คุณส่งออร่าส่งคลื่นของความรักออกไปให้กับคนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คลื่นความรัก คลื่นความเมตตาเนี่ยแหละค่ะ เป็นคลื่นที่มีความถี่อยู่ในระดับที่สูง และเขาจะทำงานแบบที่ว่าแม่นยำ และจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณ หน้าที่คุณก็คือการที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุข ความสุขนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะรอให้สิ่งที่คุณปรารถนา มาอยู่ตรงหน้าคุณก่อน คุณไม่ต้องรอว่าคุณได้มันก่อนแล้วคุณถึงจะมีความสุข ถ้าเป็นแบบนั้นคุณมาผิดทางนะคะ ความสุขที่แท้จริง คือการเดินทาง แล้วคุณซึมซับกับความสุขระหว่างทางที่คุณเดินไป คุณมีความสุขกับตัวคุณเอง คุณรัก คุณรู้คุณค่าในตัวคุณเอง คุณเดินทางไปในแต่ละวันพร้อมๆกับการที่คุณพัฒนาตัวเองอะค่ะ ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน คุณฝึกที่จะเป็นคนคิดบวก คุณฝึกที่จะมีความสุขด้วยตัวคุณเอง คุณฝึกที่คุณจะรักตัวเอง คุณทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน คุณก็ยิ่งรู้คุณค่าในตัวคุณเอง คุณยิ่งสร้างความมั่นใจว่าตัวคุณมีคุณค่ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีความสุข มีความสุขเลยนะคะ มีความสุขเดี๋ยวนี้เลย ไม่จำเป็นต้องรอให้ได้รับผลลัพธ์ก่อน ไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นต้องมาอยู่เคียงข้างคุณก่อน คุณถึงจะบอกว่าชีวิตคุณมีความสุข คุณต้องเป็นก่อน คุณถึงจะมีได้ จำได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณต้องเป็นความรักก่อน คุณต้องเป็นความสุขก่อน คุณต้องเป็นความเมตตา คุณต้องเป็นความสนุก คุณต้องเป็นความชื่นชมยินดี คุณต้องเป็นความเชื่อใจ คุณต้องเป็นความรัก คุณถึงจะมีความรัก คุณเป็น แล้วคุณปล่อยคลื่นอันนั้นไป แล้วดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาในชีวิตคุณ นี่คือการทำงานของ ห้า กระบวนการนะคะ หรือที่เรียกว่า Five Secrets of Love Attraction วันนี้ถ้าคุณได้ ลอง list คู่ชีวิตแล้ว แล้วคุณได้ลองทำตามขั้นตอนนี้แล้ว ที่เหลือตอนนี้คุณปล่อยใจนะคะ ให้เชื่อมั่น คุณศรัทธาในสิ่งที่มันจะบังเกิดปรากฏในชีวิตคุณ รุ้งขอให้คุณนะคะ self talk เหมือนที่รุ้งบอก อย่างสม่ำเสมอ เช้าเย็น ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกัน พร้อมๆกับทำงานในกระบวนการต่างๆ ให้มันเชื่อมโยงและมันกลายเป็นเนื้อเดียวกัน รุ้ง confirm นะคะ ว่าถ้าคุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร และคุณปล่อยคลื่นความถี่แบบนั้นออกไป และคุณมีความสุขกับตัวคุณเองได้ในทุกๆวัน ไม่ช้าไม่นาน โลกจะส่งคนที่ใช่ คนที่คู่ควรมาให้คุณในเวลาที่เหมาะสม และสมบูรณ์แบบกับคนกับคุณทุกๆคนอย่างแน่นอน เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะคะสำหรับบทถัดไปที่ลุงจะสอนคุณสร้าง Master List List คู่ชีวิตที่คุณปรารถนา ในแบบที่จำเพาะเจาะจงที่คุณต้องการรอคอยนะคะ อีกอึดใจเดียวพรุ่งนี้เราจะได้เจอกัน แล้ววันนี้อย่าลืม Self Talk ก่อนนอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ